สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเลยครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ครับวันนี้ผมก็ออกมาตีปลาโดคือเก่าเลยครับเมื่อวานนี้ได้อยู่นี่ครับผม ตูก็4 โล 2เลยครับถือว่าใหญ่เด้อพี่น้อง เมื่อวานนี้กัดของผมอยู่2เทื่อครับกัดอยู่ กัดในอุ้มไม้เลยนะครับผมตีเบ็ดไปปุ๊บมันตกใส่ไอ้อุ้มไม้ได้พี่น้องผมก็เลยเฝ้าลากนะครับ ลากให้มันออกจากอุ้มนะแล้วเหยื่อมันลอยใต้น้ำครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ใส่เวลาแน่ครับผม ซ้ำมันสิกัดเลยครับ สำหรับโคที่ผมใส่มื้อนี้ก็เป็นไอ้ 8O เลยครับส่วนมากผมสิใส่ 8O ด้วยพี่น้อง นี่ครับ ตีอัดเข้าพุ่มไม้ครับผมอัดเข้าไปเรื่อยๆครับ มีตู้นี่จังได้ก็กัดครับผม แล้วก็ตีให้เหยื่อมันตกแห้งๆนะครับ ปลาตองน้อยขึ้นใส่เหยื่อเสย ครับสำหรับพุ่มข้างล่างนี่ว่าแต่น้ำขึ้นได้อพี่น้องน้ำขึ้นท่วมพุ่มนะครับ จังไรก็มีโตครับผม แต่สิกัดบ่กัดก็รอเบิ่งครับผม <laughs> ต้องใช้เวลานี่ครับตีใหญ่เป็นชั่วโมงเลยครับจังสิกัดให้ได้อพี่น้อง สำหรับปลากัดมองนี่ส่งโดนก็บ่ได้เด้อพี่น้องส่งโดนนี่ มันสิลากเข้าพุ่มเลยครับ ถ้าว่าตัวใดลากออกมาเฉียงๆออกมาข้างนอกนี่ก็ง่ายสำหรับเฮาเลยครับ แต่ลังตัวนี่ <laughs> ลากลอยๆขึ้นพุ่มเลยเด้อพี่น้อง ตัวนั้นนี่ คันวัดได้ก็ได้ครับผม มันอาจสิกำลังจอบเด้อพี่น้อง <laughs> จอบเยอะนะครับ ลองเบิ่งครับผม ไหลปูดออกมาเลยครับตีโดนได้ครับสำหรับไอ้ข้างล่างนะครับ กับกัดครับผม กัดถือบ่ล่ะโอ้สายแลนเลย ฮะ เขาอุ้ม เขาอุ้มครับผม กัดลงๆเลยเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่สองครับผมแม่ พอปิดกล่องปุ๊บเอาเลยนะครับ นี่เลยครับ <laughs> เวลาผมปิดกล่องปุ๊บกินเลยนะครับแป๊บเดียวเลยพี่น้อง เสียดายครับผม พี่น้องไม่ได้เห็นช็อตเด็ดนะครับกัดอยู่โล่งๆเลยนะครับตัวนี้ ผมว่ามันถ่ายโดนเลยเด้อพี่น้องผมก็เลยปิดกล้องอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ผมว่าแล้วครับมันต้องจบครับผม ฮะ รุ่นนี้นะสิมีสองกัวนะครับสองเกือบสามไปเลยครับ โอ้โห <laughs> บนหน่อยครับผม อ้วนตึ๊บเลยเนี่ย นี่ครับ น่าจะเกือบ3 โลไปเลยครับสำหรับปลาตัวนี้ได้พี่น้อง บ่ถึงกับเหลือน้อยเลยครับนี่ อ่ะมันๆครับผม โอ้น่าจะมีเกือบ3พุ่นเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ ใส่ครับเกือบ3พุ่นเลยครับผมว่าบ่ฮอด3นี่ถ้าว่าบ่ฮอดก็เหลือน้อยเลยครับสำหรับ ปลาตัวนี้เด้อพี่น้อง <laughs> เอาเดี๋ยวผมสิบอก ผมไม่กดถ่ายอยู่เด้อพี่น้องเพราะ ผมว่ามันถ่ายโดนนะครับ10 กว่านาทีครับผม ก็เลยพักกล้องครับกัดนี่เลยครับกลางน้ำเลยครับ บ่ได้กัดอยู่เลาะอุ้มเลยครับกัดอยู่กลางน้ำเลยครับแต่ว่าลากเข้าอุ้มครับผมก็เลยสวนนะครับ อ่ะมานๆครับ เวลาเขาลากมานี่มันปลามันสิเลียนไปหาอุ้มพุ่นเลยครับปุ๊บ พอหมุนมาหมุนมาปุ๊บนี่ครับลากเข้าอุ้มนี่ครับผมเราต้องลงน้ำไปด้วยครับ ฮะมีเต็มนึงเลยครับเดี๋ยวตีโตครับผมมัดกบก่อน เดี๋ยวมาตีเบิ่งกันโตครับเผื่อว่าสิมีเด้อพี่น้อง นี่ครับกัดอยู่นี่เลยครับลงๆเลยพี่น้องปลาตัวหนึ่งหันนี่ กัดเจ็บค่อยๆนะครับ มันสิเงียบประมาณนี้เลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าขันกัดก็คือกัดเลยนะครับ ที่ไปนี่บ่มีปลาขึ้นครับผม เงียบกริบนะครับคือจังบ่มีปลาครับผม